นั้นลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคมอบแก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงสามครอบครัวต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ในการนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามการแก้ไขอุทกภัยกับส่วนราชการได้สอบถามเรื่องการช่วยเหลือประชาชนกับให้ข้อแนะนำด้านต่างๆและให้ทุกฝ่ายประสานความร่วมมือในการช่วยเหลือราษฎรให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วทั่วถึงและไม่ซ้ำซ้อนโดยเฉพาะชุมชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำ ปัจจุบันคลี่คลายบางส่วนเหลือบางพื้นที่ในที่ลุ่มต่ำติดริมน้ำและอยู่นอกคันกั้นน้ำที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค หนึ่งพันสองร้อย ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีต่อไป และมอบแก่ราษฎรณหอประชุมชั้นห้าสำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ได้รับทราบต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จากนั้นลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้สูงอายุชุมชนริมน้ำวัดนครอินทร์ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรีสามครอบครัวต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ในการนี้องคมนตรีร่วมประชุมติดตามการแก้ไขอุทกภัยของจังหวัดสอบถามถึงการทำคันป้องกันน้ำเข้าท่วมในตลาดท่าน้ำนนท์และพื้นที่เศรษฐกิจ ซึ่งนายกเทศมนตรีรายงานว่าจังหวัดและเทศบาลมีแผนป้องกันไว้แล้วโดยตั้งเครื่องสูบน้ำในจุดต่างๆรวมทั้งการช่วยเหลือประชาชน กับให้ข้อเสนอแนะด้านต่างๆและให้ทุกส่วนราชการประสานความร่วมมือช่วยเหลือด้วยความรวดเร็วทั่วถึงและไม่ซ้ำซ้อนโดยเฉพาะชุมชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำ อุทกภัยพื้นที่จังหวัดนนทบุรีมีราษฎรเดือดร้อน หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือนปัจจุบันบางพื้นที่ในที่ลุ่มต่ำติดริมน้ำและอยู่นอกคันกั้นน้ำยังมีน้ำท่วมขัง
ผลกระทบนะครับและเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งเวลาเวลามีการ
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนแพร่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนแพร่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด ที่วิทยาลัยชุมชนแพร่ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ มีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับอนุปริญญาบัตรในสาขาวิชาการจัดการ การปกครองท้องถิ่น การศึกษาปฐมวัย เทคโนโลยีดิจิทัลทุจริต การบัญชี และเทคโนโลยีการเกษตร รวมจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาของประชาชน โดยเฉพาะการศึกษาที่มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของท้องถิ่น ซึ่งวิทยาลัยชุมชนแพร่ และวิทยาลัยชุมชนทั่วประเทศ ได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการศึกษามาปรับใช้ในการดำเนินงาน ที่สอดคล้องกับบทบาทของวิทยาลัยชุมชนแพร่ ที่มุ่งสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่ประชาชนในพื้นที่ ให้สามารถนำความรู้และทักษะไปพัฒนาตนเองและสังคมได้อย่างยั่งยืน องคมนตรีเปิดประชุมการจัดทำแผนปฏิบัติการของหน่วยงานในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนปฏิบัติการของหน่วยงานในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง และโครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะบูรณาการงานร่วมกันกับผู้แทนหน่วยงานต่างๆ ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิวเพื่อให้หน่วยงานที่ปฏิบัติงานบนพื้นที่สูง แลกเปลี่ยนข้อมูลผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมร่วมกันวางแผนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เสริมสร้างความร่วมมืออย่างมีประสิทธิภาพ จากนั้นประชุมติดตามความก้าวหน้าการเตรียมความพร้อมการเปิดอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา และงานโครงการหลวง การดำเนินงานโดยรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นไปตามแผนงานที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ ช่วงบ่ายที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มูลนิธิโครงการหลวง องคมนตรี พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวพิธีเปิดอาคารเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา และงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิดทศมมหาราชาพระมหากรุณานำการพัฒนาสู่ความยั่งยืนระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง องคมนตรีมอบทุนการศึกษาพระราชทานพร้อมตรวจเยี่ยมโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาที่จังหวัดราชบุรี นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาพระราชทานโครงการกองทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนรุจิรพัฒน์อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ในการนี้องคมนตรีได้เยี่ยมชมกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาดำเนินการผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆประกอบด้วยโรงเรียนรุจิรพัฒน์โรงเรียนกลุ่มนักข่าวหญิงสองบ้านบ่อหวีโรงเรียนบ้านตะโกล่างและโรงเรียนศิลป์แร่สยามซึ่งโรงเรียนเหล่านี้เป็นโรงเรียนตามแนวชายแดนมีนักเรียนชาติพันธุ์จำนวนมากเช่นกะเหรี่ยงมอญและกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆมีปัญหาการสื่อสารภาษาไทยอ่านและเขียนภาษาไทยไม่คล่อง ความยากจนทำให้ขาดโอกาสทางการศึกษาและการศึกษาต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในพื้นที่ชายแดนจึงต้องเน้นเรื่องการเสริมทักษะภาษาไทยเพื่อการสื่อสารและการเรียนรู้สนับสนุนทุนการศึกษาและโอกาสเรียนต่อสร้างความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานเพื่อแก้ปัญหาความยากจนและการเข้าถึงการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานต่อยอดทุนการศึกษาพระราชทานโครงการกองทุนการศึกษาโดยให้ปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นในทุกมิติเพื่อสร้างพื้นฐานเยาวชนให้เป็นคนดีมีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้องเป็นพลเมืองที่ดีและมีสัมมาชีพ องคมนตรีติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นวันแรก วันนี้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริประชุมติดตามขับเคลื่อนโครงการและรับฟังสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบเก้า โครงการแล้วเสร็จ ยี่สิบห้า โครงการและอยู่ระหว่างดำเนินการ สี่ โครงการ และโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สามสิบ โครงการแล้วเสร็จ ยี่สิบสี่ โครงการอยู่ระหว่างดำเนินการ สอง โครงการและจะดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สี่ โครงการ ในการนี้องคมนตรีขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินการให้เสร็จโดยเร็วเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่ ช่วงบ่ายองคมนตรีไปโครงการเขื่อนลำนางรองอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลโนนดินแดง โอกาสนี้ได้ให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนาขยายผลในด้านต่างๆเพื่อสร้างประโยชน์และยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่ ได้ตรวจเยี่ยมพื้นที่โครงการและพบปะราษฎร จากนั้นติดตามโครงการฝายบ้านหนองเอียนแห่งที่สองอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาคอกอำเภอประโคนชัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่เดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร กรมชลประทานมีแผนก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อแล้วเสร็จจะช่วยส่งน้ำให้แก่ราษฎรบ้านหนองเอียนหมู่ที่สามและหมู่ที่เจ็ดตำบลเขาคอกอำเภอประโคนชัยรวมถึงหมู่ที่เก้าอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์และพื้นที่ใกล้เคียงได้อย่างเพียงพอ ประชาชนและคณะบุคคลเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีประชาชนจากจังหวัดต่างๆเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้อาทิประชาชนจากจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดตรังจังหวัดตราดจังหวัดตากและคณะบุคคลอาทิประธานมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะ นายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพร้อมคณะผู้บริหาร ทั้งนี้ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลดังนั้นจึงเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาโดยจุดคัดกรองปิดเวลา สิบสามนาฬิกาและเปิดให้เข้าชมพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นธรรมเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
เมื่อการออมคือจุดเริ่มต้นของสังคมที่ยั่งยืน ธนาคารออมสินจึงเดินหน้า